ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ของพี่เมย์นะคะเมย์บีเมย์นะคะพี่เมย์ Tarot Love Story ค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเขาหลงใหลอะไรในตัวคุณเรามาถามไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ชื่นชมในตัวคุณคืออะไรนะคะมาถามไพ่พร้อมๆกันเลยนึกถึงหน้าของใครคนนั้นของคุณไว้ให้ชัดเจนเลยนะคะมาถามไพ่พร้อมๆกันค่ะไพ่ทารอตค่ะใครคนนั้นของ FC พี่เมย์เขาชื่นชอบหรือว่าหลงไหลอะไรในตัว FC พี่เมย์คะ โอ้ การที่เขาคิดถึงคุณทุกครั้งนะคะความรู้สึกที่มันเขาเรียกว่ามันมีความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างเมื่อเขานึกถึงคุณคิดถึงคุณนะคะมันเป็นความรู้สึกที่เขาเจ็บอยู่ในส่วนลึกๆของหัวใจของเขาซึ่งจริงๆแล้วความรู้สึกเหล่านี้นะคะมันเกิดขึ้นทุกครั้งที่เขานึกถึงคุณซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าความรู้สึกเหล่านี้มันมาจากไหนมันมีเหตุผลอะไรซึ่งเขาบอกไม่ได้นะคะมันเป็นความรู้สึกที่เขาเรียกว่าความรู้สึกที่เกี่ยวพันที่เกิดขึ้นไม่สามารถที่จะตัดออกจากหัวใจตัดออกจากความคิดความรู้สึกที่คิดถึงคุณความรู้สึกที่มันไม่สามารถที่จะลบล้างหรือว่าตัดออกไปนะคะทุกครั้งไม่ว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรนะคะเข้ามาในชีวิตของเขาไม่ว่าจะมีเรื่องราวมากมายที่จะต้องให้เขาแก้ไขปัญหาแต่ว่าหนึ่งในนั้นเรื่องราวเหล่านั้นมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณในส่วนลึกของจิตใจของเขาทุกครั้งมันมีความรู้สึกที่ทำให้เขารู้สึกแปลกๆมันมีความผูกพันแปลกๆและมันมีความเกี่ยวพันเกี่ยวโยงที่เขาไม่สามารถที่จะตัดมันออกจากใจตัดออกจากความรู้สึกตัดออกจากความคิดได้นะคะใครหลายๆคนหลายๆคู่นะคะอาจจะมีคนบางคนนะคะที่เขาเรียกว่าอะไรอะในความรู้สึกที่บางทีเราไม่รู้นะคะว่าความรู้สึกเหล่านั้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรมันมีความผูกพันกันในแบบที่เราไม่สามารถที่จะอธิบายได้หรือบอกได้และใครคนนั้นของคุณตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่เขารู้สึกมันมีความผูกพันที่เขาไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะเรามาดูกันต่อนะคะเจาะลึกกันต่อเลยว่าแล้วความรู้สึกเหล่านั้นที่เกิดขึ้นนะคะในตอนนี้นะคะสิ่งที่เขารู้สึกที่เขาชื่นชมและชื่นชอบนอกจากมองเห็นคุณแล้วนึกถึงคุณแล้วมันเจ็บอยู่ในใจลึกๆแล้วมีความรู้สึกอย่างไรอีกนะคะความรู้สึกที่ชื่นชมคุณแล้วก็ชื่นชอบคุณจริงๆแล้ว ซึ่งเขานะคะมันเป็นสิ่งที่เขาประทับใจก็คือความเด็ดเดี่ยวของคุณนั่นเองไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ้าหญิงถือไม้เท้านะคะความเด็ดเดี่ยว แล้วก็ความที่คุณเป็นคนที่เก่งในงานนะคะเป็นคนที่มี passion กับการทำงานและคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่ารู้จังหวะในการรอคอยเป็นคนที่มีวุฒิภาวะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะเป็นคนที่พูดจาโผงผางตรงไปตรงมาแต่ด้วยเหตุด้วยผลคุณเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะคะในวาจาของตัวเองถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่โผงผางพูดจาอะไรออกไปคุณจะพูดตามที่ตัวเองคุณคิดตามที่สิ่งที่คุณคิดคุณจะเป็นคนที่ตรงๆนะคะแล้วออกจะค่อนข้างใจร้อนนิดๆชอบทำอะไรแบบฉับไวนะคะแบบ ให้รวดเร็วทันใจประมาณนั้นเลยนี่คือสิ่งที่เขาชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบเขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งในการทำงานแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วและมี ปฏิภาณไหวพริบที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่องด้วยสมองอันชาญฉลาดของคุณและนี่มันทำให้เขารู้สึกประทับใจในตัวตนของคุณและเขาก็หลงเสน่ห์ในรูปร่างลักษณะของคุณรูปร่างหน้าตาของคุณมันทำให้เขาหลงไหลด้วยนั่นเองนะคะมาดูอีกว่าเขาชื่นชมอะไรในตัวคุณอีกนะคะ การที่คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความคิดมีคำพูดมีวาจาที่เจรจาหรือว่าการสื่อสารของคุณคุณเป็นคนที่พูดเก่งนะคะสื่อสารได้เก่งแล้วก็เป็นคนที่ตีความหมายใน เขาเรียกว่าตีความหมายในถ้อยคำหรือการสื่อสารของคุณคุณเป็นคนสื่อสารที่มีคุณภาพและเขาชื่นชมในตัวคุณนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่8ไม้เท้าเขามองว่าคุณนะคะเป็นคนที่ชอบที่จะพัฒนาตัวเองและเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอเสมอและทำให้คุณเป็นคนที่ดูเป็นคนที่มีอะไรน่าค้นหาและมีอะไรใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆมีสิ่งที่คุณค้นคว้าแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งเป็นคนที่กระตือรือร้นแล้วเป็นคนที่มีไฟ เป็นคนที่สามารถที่จะให้ไอเดียเวลาเขามองเห็นคุณมันเป็นกำลังผลักดันให้เขาไม่หยุดที่จะต่อสู้ด้วยแรงกำลังที่เขามองเห็นคุณมันทำให้เขามีพลังฮึกเหิมนะคะว่าเขามองเห็นความพยายามในตัวของคุณเขามองเห็นการพัฒนาในตัวคุณเขามองเห็นการที่คุณไม่ยอมแพ้คุณมี passion กับเรื่องราวที่คุณรักที่จะทำนะคะไพ่ออกมาอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่เป็นบุคลิกลักษณะของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเรามาดูอีกว่าสิ่งที่เขาชื่นชอบในตัวคุณเขาชื่นชอบเรื่องอะไรในตัวคุณอีกนะคะมาดูกันค่ะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ มุ่งมั่นในการทำงานไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ของคนธาตุไฟอีกแล้วนะคะเมษสิงห์ธนูไพ่ขึ้นมา9ไม้เท้าเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆอย่างที่บอกว่ามี passion ในการทำงานอย่างสูงและเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆถ้าคุณปักหลักแล้วนะคะว่าจะทำคุณจะทำจนกว่ามันจะประสบความสำเร็จและคุณเป็นคนที่ทำงานเป็นทีมได้ดีนะคะทำงานกับคนอื่นๆได้ดีสามารถที่จะเป็นคนที่เป็นผู้นำและเป็นคนที่เคียงข้างคอยสนับสนุนกับคนที่ทำงานด้วยและนั่นมันเป็นจุดเด่นที่ทำให้เขาชื่นชมและชื่นชอบในตัวคุณนั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็น working woman เฉลียวฉลาดและมี passion ในการทำงานอย่างสูงและเป็นคนที่มีความเพียรพยายามอย่างมากมีไฟในการทำงานอย่างมากนั่นเองนะคะเรามาดูอีกนะคะว่าสิ่งที่เขาชื่นชมและชื่นชอบในตัวคุณมีเรื่องราวอะไรอีกนะคะมาดูกันค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ผ่านเรื่องราว อะไรเกี่ยวกับชีวิตผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะแยะแล้วคุณสามารถก้าวผ่านข้ามมันมาได้แม้กระทั่งเรื่องราวที่มันสาหัสสากรรจ์หลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณมันทำให้คุณนะคะเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วเขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเป็นคนที่เด็ดขาดและเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากๆที่สามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคใดๆมาได้ไพ่10ดาบนะคะเขามองเห็นคุณแล้วเขามองว่าสิ่งที่คุณทำมาหรือสิ่งที่คุณประสบพบมามันทำให้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งในปัจจุบันนี้และนั่นมันก็ทำให้เขาชื่นชมในตัวคุณว่า คุณสามารถที่จะผ่านก้าวข้ามผ่านกับอุปสรรคใด ๆ มาได้ และเรื่องราวเหล่านั้น มันทำให้เขาชื่นชมในความเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวของคุณนะคะไพ่ขึ้นมาอาจจะมีบุคลิกลักษณะของคนที่เป็นธาตุลมนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมด้วยก็เป็นได้ อาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นเขาก็เป็นได้นะคะ เรามาดูอีกนะคะ ความรู้สึกความคิดที่เขาชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบในตัวคุณเขาชื่นชมอะไรในตัว FC พี่เมย์อีกคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งเป็นคนที่ให้โอกาสคนนะคะ ไม่ว่าจะมีเรื่องราวที่หนักหนาสาหัสเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาในช่วงชีวิตหนึ่ง คุณอาจจะผิดหวังในหลาย ๆ เรื่องผิดหวังในหลาย ๆ คน มีการเดินจากไปของใครบางคน แต่คุณก็เป็นคนที่ให้โอกาสคนได้เสมอและให้อภัยคนเสมอ คุณเป็นคนที่มีน้ำใจและเป็นคนที่โอบอ้อมอารี และนั่นคือสิ่งที่เขามองและเขาประทับใจ